ลงแล้วขึ้นใหม่วัสดีนะคะทุกคนคุธรรมชาค่ะขึ้นอันนี้สองสัยสิบห้านาทีนะคะทุกคน ไปค่ะทำงานไปทำงานไปทำงานค่ะเนเมื่อกี้หรือเปล่าสวัสดีนะคะไปแล้วค่ะทำงาน วันนี้ไม่เห็นลูกเป็ดโด่จอยตะวันสีแดงตะวันขึ้นกลมบองค่ะ ากาวันนี้ก็ดีนะคะทุกคนเสียงนกร้องสัดแท้ น,นี้ทำไมเงียบแท้ถนนวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยทำไมถนนเงียบแท้ แต่เราต้องมาทำง,งานโอ้ชอบตะว,วันสวยกลมใหญ่คิดแรกรายแรกที่ออกจากบ้านนั้นสีแดงแป๊ดเลยไม่มีแสง เงียบจังเลยถนนวันนี้ทุกคนเขาหยุดกันเหรอแต่เราไม่หยุดนะเราไม่ อดรถก็ไม่มีว้าว,วันนี้เงียบจังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Hello everyone thank you ขอบคุณนะคะฝากกไดไลค์กดแชร์กดติดตามด้ยนะคะพี่พี่เ,เพื่อนๆดูค่ะตะว,วัน ก็ดูใหญ่มากคุณใบปิวสวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะเมื่อกี้จอดดูน้องห่านแป๊บนึ่ง เย็ดดีจังวันนี้โอ้โะวันฮัลโหล านนี้ก็ปิดค่ะทุกคนนี่ร้านร้านไส้กรอกเรามาเหรอแล้วมีรถอยู่คิดว่าคิดว่าบริษัทปิดค่ะทุกคน น,นี่เป็นวันอะไรเอ่ย uh. ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน Are you in Thailand? No, no, I'm not in Thailand. I am in Denmark I am in Denmark ที่นี่ก็ปิดนะคะบริษัทรถนี่ก็ปิดอาฮีมา Godmorgen, godmorgen. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 140 år. <laughs> nej, nej, det er helt seriøst. Hvor gammel er du? Jeg er 48, snart uh... Nej, 58. Snart er uh, 59, og okay. i næste morgen 59. Okay. Når du bliver 60, så knalder vi aldrig knalder i <laughs> Der er jo Ja. ให้พีพ่่เพื่อนๆอยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนนะคะเดี๋ยวออกมา เพื่อนร่วมงานนะคะ พักเนี่ยเด้อช้อนเนี่ย Kan du danse? Du kan godt danse? Du kan godt danse? Selvfølgelig kan du danse. Åh! Er vi klar til at optage? Optager vi så? Hej til Thailand! <laughs> Hele Nu bliver jeg på Du bliver populær. Nej, det håber jeg ikke. Hvorfor? Jeg bliver gjort til krig Du er handsome, mand. <laughs> yes, du er handsome. Giv mig kone også, Okay. เดอซัมเปียกรมขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อน Thank you to everyone for watching Thank you so much Ooh how beautiful country Thank you this my c o l e a my work Thank you so much ซียูอิน n ั f t ต r n o นูน v อฟวีว e นแ a n k ิ o วขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆเจอกันตอนบ่ายนะคะขอให้ทุกท่านมีเดสมความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะวัสดีคะ่ะ thank you bye bye